ขอแอคหน่อยแล้วกัน เป็นไงกันบ้างชาวไร่ชาวสวนอาจจะได้ปาดน้ำตากันไปเป็นกองเลยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโอ้โหก็บอกเลยว่าเน้นไปที่จอร์เจียติดสูงไปที่จอร์เจียครับก็จบไปที่4-0ก็สดชื่นกันไป2เด้งยินดีกับสมาชิกหน้าช่องด้วยสำหรับสมาชิกในกลุ่มครอบครัวของเราครับไม่ต้องพูดถึงเลยสดชื่นมากกว่าหน้าช่องแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัว VIP อย่างเลกาเนสตัวเน้นอย่างจอร์เจียครับแล้วก็ติดสูงไปที่จอร์เจียรวมไปถึงสูงบิยาริวครับแล้วก็อุลวาเลสไดมอนด์รวมไปถึงชุดโครงการ3ฟุตบอลยูโร 2024 ครับก็สดชื่นกันไปแตกกันไปรับทรัพย์แบบจุกๆสำหรับสมาชิกในครอบครัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนใครครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมสามารถมาติดตามกันได้ในกลุ่มครอบครัวทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับเข้ากลุ่มวันนี้เป็นสมาชิกใหม่รับเสื้อกีฬาสวยๆเท่ๆแบบนี้ไปใส่ได้เลยครับฟรีๆเลือกทีมได้อยากได้ทีมไหนบอกแอดมินไปได้เลยวันนี้ครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจที่เราจะหยิบยกมาฝากกันครับบอลคิกออฟตี 2ตรงแต่ในศึกฟุตบอลเชกุนด้าสเปนเป็นการพบกันระหว่างเลบันเต้ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิ่งเดเฟรอลนั่นเองครับไปพูดถึงผลงานของทั้งคู่กันดีกว่าครับวันนี้เลบันเต้ผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดยังไม่ปราชัยให้กับทีมใดเลยโดยแบ่งเป็นเสมอ2เก็บชัยชนะมาได้3นัดติดต่อกันแล้วและนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนทีมอัลบาเซเต้ครับก็เอาชนะมาได้ที่2-0แบบสบายสบายเจ้าบ้านตอนนี้ฟอร์มติดไฟจัดๆเลยทางฝั่งของเลบันเต้มาดูทางฝั่งทีมเยือนอย่างราชิงเดเฟโรกันบ้างครับผลงานของพวกเขา5นัดที่ผ่านมานั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ลุ่มๆดอนๆครับผลงานของพวกเขา5นัดรวมทุกรายการและ5นัดหลังสุดครับก็แบ่งเป็นชนะ2แพ้2เสมอ1และนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับกาตาเกน่ามาที่1-1ครับทั้งโอ้โหออกโดนออกนำไปก่อนด้วยตอนนี้ราชิงเดเฟโลฟอร์มไม่เอาอะไรแล้ววันนี้ครับถ้าพูดถึงสถิติ head to head การเจอกันครับน่าสนใจมาก4นัดหลังที่เจอกันครับเป็นทางฝั่งของเลบันเต้ที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง4นัดติดต่อกันด้วยผลสกอร์รวมครับ8-1โอ้โห4นัดเจอกันพอล่อไป8เสียแค่ประตูเดียวเองและวันนี้เลบันเต้ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแฮนดิแคปต่างประเทศจึงเปิดมาที่ครึ่งช่วงตัวเท่านั้นเองไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับวันนี้เลบันเต้เทในบ้านแน่นอนขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างเลบันเต้ได้เลยครับอย่าลืมครับแนวทางเพิ่มเติมอย่างที่บอกไว้มาเจอกันในกลุ่มครอบครัวทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับเข้าวันนี้รับเสื้อกีฬาสวยๆไปใส่แบบฟรีๆเท่ๆได้เลยสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ